ฮ้อนหลายเด้อพี่ค่ะพี่น้องเอ้ยไปสับหน่อไม้มาเนาะค่ะ ไปสับหน่อไม้ได้สี่หน่อ คุณเด้อค่ะ หน่อไม้ กำลัง พออ่อนๆพองามๆเนาะค่ะเนาะ กำลังเกิดอยู่อีกหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะนี่ อันนี้ได้หนอกิมซุ่งสาม ได้สังไพ่หนอหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ อ่อนกำลังอ่อนพอดีแม่เพ่นจะเอามาสับ อัน ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มคือเก่า ก็เลย กันไว้แก่กว่านี้มันก็สิแข็งเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิสับประมาณนี้นะคะสับพอเอามา ย่ำย่ำแล้วก็ซาวเกลือหมักไว้จะคืนหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะค่ะ ห่อนแห้งโอ้ย คำมาแล้วก็สิยุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย คำมาแล้วก็สิยุ่งเบิ่งเด้อค่ะนี่ นี่ เนี่ย อันนี้ก็เป็นบกม่วง แก้วขมิ้น อันเจ็บ หน่วยหน่อยๆแน่ๆมาพร้อมหน่วยหน่วยปลายเนาะค่ะเนาะหน่วยปลาย อันอันนี้ก็เป็น บกม่วงขมิ้นมาน้ำกันนั่นแหละค่ะที่พี่น้องค่ะ คุณพ่อเอาไปว่างไว้ให้กระรอกมากินนะคะ น้องกระรอกมีอยู่นี่แนมเห็นอยู่ตัวหนึ่ง จะมากินบกม่วงนี่แหละค่ะนี่ มาเห็นกินเมื่อวานเขาก็มาเล่นน้ำอยู่ แลนมาหาแลนฝ่าวๆเนาะค่ะ <laughs> กระรอกหน่อยน่ารักน่ารักพี่น้อง เขาออกมาเล่นน้ำเฮ้าแหมเหมือนเขาจะบ่มีหมู เหมือนจะมีตัวเดียว อันนี้ก็สิจงไว้นี่ล่ะมื้ออื่นนี่เขามากินอีก ให้เขามากินใหม่ มื้ออื่นให้เขามากินใหม่ อันนี้ก็สิจงไว้ให้เขาคือกันนี่ อันตัวน้อยๆแน่ๆนี่สิจงไว้ให้เขานี่ สิกองไว้จังซี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเอาเมื่อกินบ้านเด้อพี่น้องก็สิกิน ย่ามเมื่อยนี่ล่ะค่ะ ก็เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ อยู่ในสวนมื้อเช้าก็ได้ปีกล้วยมาปีหนึ่ง ปีบ่ใหญ่ดอก ตัวนี้สิมาซอยเฮ็ดน้ำมัก น้ำมักปีกล้วยนะคะ ก็สิสับหน่อไม้ปอกหน่อไม้ก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ดูคลิปให้แม่เพ็ญเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ